สวัสดีรอบค่ำเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยรอบค่ำเนาะ ฝนตกเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ อ่าตาม ตามสภาพดินฟ้าอากาศเนาะจ้ะเพราะว่า ฝนมันตกเขาก็เลยมาใส่ปุ๋ยเนาะ ที่จริงอ่ะสิไปพ่นยาทุเรียนแหละแต่ว่าฝนมันตกมันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะก็เลยเปลี่ยนแผนงาน อ่ามาหว่านปุ๋ยทุเรียนเนาะ อันนี้ปุ๋ยสิมีสองอย่างปนกันเนาะจ้ะสองสูตรผสมกัน จะมีอ่าเม็ดสีเม็ดสีฟ้าๆนี่จะเป็นอ่า ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะ แล้วก็ตัวสีดำๆนี้จะเป็นอินทรีย์เคมีเนาะผสมกัน เร่งการเจริญเติบโตเนาะจ้ะ อินทรีย์เคมีรู้สึกว่าจะหกสามสามเนาะจ้ะ นี่คือสูตรปุ๋ยนะคะเพื่อนๆจ้ะ คุณจะใช้ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อไหนก็อันนี้ก็สุดแท้แต่ เจ้าของสวนจะใช้เลยเนาะ พ่อบ้านกำลังหว่านอยู่จ้ะ กำลังหว่านปุ๋ยที่แปลงนี้ก็ไม่เยอะเนาะนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าอยากได้หลายอย่างในสวนนี่มีแน่ทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ปลูกพืชทุกอย่างเลยปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะ ผสมผสานกันไปอย่างละต้นสองต้น อันที่เห็นเขียวๆนั่นก็เป็นหญ้าให้งัวเนาะจ้ะอันนั้นก็คือหญ้าหวานอิสราเอล ริมแดนก็สิเป็นเป็นหมากเนาะจ้ะเนาะ ข้างทิวแดนก็จะเป็นต้นหมากเนาะเป็นทิวแดนเป็นคล้ายๆเป็นรั้วเป็นรั้วไปในตัวเนาะจ้ะ ที่มองเห็นนั่นก็คือทิวหมากก็คือของเพิ่นแน่ของเฮาแน่เนาะจ้ะ ที่ข้างเคียงกันเนาะเพิ่นก็ปลูกเฮาก็ปลูกเนาะจ้ะ เขาก็เป็นไม้ที่ว่าสูงก็สิบ่งำอีหยังเนาะ ส่วนต้นข้างๆกันน่ะต้นนี้เป็นต้นสมอนะคะเพื่อนๆแล้วก็ต้นชะมวงเนาะ ชะมวงนี่ก็เอาไปต้ม ต้มใส่เนื้อใส่อะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆเนื้อวัวเนาะเนื้อเปื่อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้สิเป็นสมอหรือว่าบักสมอบ้านเฮาล่ะจ้ะเพื่อนๆนี่ พ่อบ้านเพิ่นสั่งมาปลูกเพิ่นว่ามันเป็นสมุนไพรซั่นปลูกอย่างละเล็กละน้อยเนาะ มีแน่ทุกอย่างเนาะจ้ะในสวนเฮานี่มีสมุนไพรทั้งนั้นบาง สมุนไพรบางตัวเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะนี่นี่อันนี้ก็สิเป็นล้างจืดล้างจืดนี่เพิ่นก็สั่งมาปลูกเลยพี่น้อง แต่ว่าที่จริงแล้วบ่หาจะสั่งมาปลูกหรอก มันเป็นสมุนไพรอยู่ในไร่ในสวนเรามันมีอยู่ทั่วไปในป่าเพราะว่าบ้านเฮาอยู่ในป่าใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มีทุกอย่างแต่ว่าเฮาบ่รู้คุณค่าของเขาบ่รู้ว่าพืชชนิดนี้เป็นสมุนไพรชนิดใดอหย่างประมาณนี้เนาะจ้ะเฮาบ่รู้คุณค่า ไม่รู้จักวิธีการกินการใช้ของเขาเฮาก็เลยบ่กล้า เอามาเฮ็ดกินเพราะเฮาสั่งซื้อมาเฮาเออโอเคมั่นใจชัวร์เนาะ มีแหล่งที่มาที่ไปเฮาก็จะค่อยมั่นใจ ว่าของแท้แน่นอนมาเปรียบเทียบกับอยู่บ้านแล้วก็ มันก็พืชตระกูลเดียวกันเนาะจ้ะ เป็นพืชตระกูลเดียวเดียวกัน พ่อบ้านเพิ่นย่างว่านไปเรื่อยๆส่วนตัวแม่นั่นก็สิเป็นคนค่อยๆอ่า หิ้วปุ๋ย อ่า ไปเสริมเพิ่มเติมให้เนาะจ้ะ ที่จริงก็เฮาขี่รถเข้าในไร่ในสวนแต่มื้อนี้มันเข้าไปบ่ได้ฝนมันตกมันเละรถมันติดนะคะเพื่อนๆก็เลยใช้วิธีการย่างนำก้นกันเอา คอยตักปุ๋ยบริการมันสิได้เร็วขึ้นเนาะจ้ะเนาะ คนหนึ่งก็สิบ่เสียเวลาย่างกลับขึ้นมาเนาะ ปลูกทุเรียนได้สองแถว พื้นที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างแต่ว่ายาวนะคะเพื่อนๆยาวไปพุ่นฮอดคลอง อันนี้ทางรถของเขาเขาจงไว้เป็นทางรถสำหรับขี่เข้าในสวน สำหรับขับเข้ามาในสวนหว่านปุ๋ยหรือว่ามาทุกหญ้าเนาะมันสิเป็นร่องร่องของล้อรถซาเล้งเนาะจ้ะ พอดีล้อรถของเขาเนาะ ถ้ารถคันอื่นเข้ามาถ้าซาเล้ง คันมันใหญ่มันกว้างกว่าเขามันก็เข้าไปบ่ได้นอกจากรถเราเท่านั้นที่จะเข้าได้เนาะ มื้อนี้ก็มาหว่านปุ๋ยเนาะจ้ะบ่มีอิหยังมากมายดอก คลิปแม่นั้นก็สิมีอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะในไร่ในสวนนี่ล่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า